สวัสดีชาวสวนทุกท่านนะครับการให้แคลเซียมในไม้ผลควรให้ระยะไหนถ้าขาดแคลเซียมจะส่งผลเสียยังไงกับไม้ผลวันนี้ผมมีคำตอบใช้ปุ๋ยเคมีอินทรีย์ตราปนินทองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เนื้อเหนียวอร่อย คนกินบอกโอ้ยสั่งทุเรียนเรายิ่งชะนีนี่โอ้โหเนื้อเหนียวหนึบบอกไปซื้อกินไม่เคยได้อร่อยแบบนี้บอกอู้ทำไมเนื้อมันเหนียวมันหนึบกินอร่อยมาก
อ๋อ พิสูจน์เองต้นไม้เป็นผู้ตัดสินเด้อสิบอกให้ <laughs> สวัสดีครับชาวสวนผลไม้ทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีเคล็ดลับมาฝากนะครับสำหรับชาวสวนทุเรียนนะครับทุเรียนต้องการแคลเซียมสูงในช่วงดอกนะครับและก็ช่วงผลนะครับแคลเซียมอ่าถ้าขาดแคลเซียมจะส่งผลเรื่องดอกหลุดร่วงเยอะ แล้วก็ผล ก็จะหลุดร่วงเยอะที่สำคัญแคลเซียมเป็นตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการเบ่งลูกขยายลูกถ้าขาดแคลเซียมเปลือกทุเรียนจะหนาเพราะว่าทุเรียนการสร้างผนังเขาไม่มั่นใจเขาขาดแคลเซียมเขาจะทำผนังให้หนาป้องกันการแตกทุเรียนท่านจะเห็นว่าทำไมทุเรียนถึงเปลือกหนา แล้วไอ้ตัวแคลเซียมนี้ ยังส่งผลเรื่องเนื้อแน่นรสชาติดีเก็บได้นานด้วยนะครับถ้าขาดแคลเซียมเนื้อจะเละเขาเรียกว่าทุเรียนเนื้อเย็นคราวนี้ตามผมมานะครับว่าการให้ควรให้ระยะไหนนะครับนี่นะครับถ้าทำทำใบทุเรียนได้ใบใบที่สองถ้าท่านจะทำใบรุ่นที่สองนี่นะครับรุ่นที่สองผมแนะนำว่าให้ใส่แคลเซียมทางดินเดือนละครั้งเพราะว่าแคลเซียมทางดินท่านมาดูเลยนะครับไอตัวแคลเซียมนี่นะครับถ้าเป็นของปนินทองมันจะเป็นยิบซอยปนินทองนะครับด้านนี้มันจะมีเนี่ยด้านนี้มันจะมีความบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนื้อของเขานี่นะครับผมแนะนำว่าเนื้อแคลเซียมเนี่ยมีบางบริษัททำเป็นเม็ดนะครับไอไอเป็นเม็ดเนี่ยจะละลายช้าดูดซึมไปใช้ได้ช้าถ้าให้ดีควรจะเป็นผงเนื้อละเอียดสามร้อยเมตรห้าร้อยเมตรนะครับอัตราการให้ให้มากน้อยไม่ส่งผลอะไรเพราะว่าตัวนี้ไม่มีความเค็มไม่มี พี เอช เพราะว่าเป็นแค่แคลเซียมการให้ระยะที่ทำใบรุ่นที่สองจะดีที่สุดเพราะว่า อาวานลงดินเนี่ยจะสามารถดูดไปใช้ได้หนึ่งเดือนเลยนะครับไม่ใช่ว่าหว่านแล้วไปจะดูดซึมได้ไวเหมือนปุ๋ยนะครับตัวนี้จะช้ามากวันนี้ผมจะสาธิตการให้เราจะให้ต้นขนาดนี้นะครับเราจะให้ประมาณ หนึ่งถึงสาม กิโลต่อต้นระยะที่ให้ควรจะให้ระยะไหนนะครับระยะนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ใบถึงตรงนี้ นี่หว่านได้เลยนะครับหว่านแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะเค็มนะครับ หว่านแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมหว่านไปเลยเนี่ยเนี่ยหนึ่งถึงสามกิโล ถ้าต้นใหญ่ สามถึงห้า กิโลหว่านแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นเม็ดนี่นะครับจะใช้ระยะเวลาในการละลายนี่ข้ามปีครับท่านจะได้สิ่งที่ท่านได้คือท่านได้ความสบายใจว่าท่านหว่านแคลเซียมแต่ถ้าท่านจะเอาให้ได้ไวนี่นะครับคือดูดซึมขึ้นไปนี่แคลเซียมจะวิ่งตามท่อน้ำกว่าจะดูดขึ้นไปก็ใช้เวลาหนึ่งเดือนใบเริ่มนี้เริ่มเพสลาดเราก็จะเริ่มเปิดตาดอกนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเฉลยเรื่องแคลเซียมทางใบจะให้ช่วงไหนถึงจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับเราจะให้หนึ่ง สอง สามได้ไม่เป็นไรนะครับให้เยอะยิ่งดีนะครับเพราะว่าแคลเซียม ให้ลงไปแล้วไม่สามารถจะดูดขึ้นได้เลยใช้เวลาเป็นเดือนนะครับอ่าคราวนี้ถ้าเราให้อย่างนี้แล้วเราต้องให้ติดต่อกันไหม ช่วงเปิดตาดอกก็ยังให้นะครับ เพราะช่วงให้ตอนเป็นดอกมันจะถูกดึงไปใช้ช่วงมันเป็นหางแย้ ช่วงมันเป็นลูกเล็กไข่เป็ดไข่ไก่แล้วก็ยังให้ทุกเดือนให้เดือนละครั้ง จนลูกทุเรียนขนาดหนึ่งกิโลแล้วเราจะหยุดให้ ส่วนทางใบนะครับนินแคลพัทอันนี้จะมีแคลเซียม สามเปอร์เซ็นต์ มีโบรอน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช้ระยะไหนครับ ช่วงเปิดตาดอกครับ ด้วยเหตุว่าแคลเซียมเขาจะไปกับท่อน้ำไม่ใช่ท่ออาหาร การฉีดผมถึงแนะนำว่าผสมฮอร์โมน เปิดตาดอกอ่าแล้วก็ปุ๋ยเกล็ดอ่าแล้วก็พวกหัวเชื้อปนินทองปนินแม็กฉีดใต้ท้องกิ่งนะครับ ฉีดตามใบได้ไหมฉีดป้องกันการขาดได้ แต่ให้แน่ๆฉีดใต้ท้องกิ่ง เพราะว่าไอ้ท้องกิ่งนี่คือจุดที่ดอกจะมา พอดอกออกมาจะได้รับโบรอน ตัวโบรอนนี่จะทำให้การผสมเกสรดี เพราะว่าโบรอนจะทำให้เกสรตัวผู้สมบูรณ์ และมีสปอร์เยอะนะครับ ตัวนี้ฉีดได้ทุกเจ็ดวันผสมยาฆ่าแมลงได้ คราวนี้ทางดินก็ต้องให้ไปเรื่อย ทางใบเนี่ยเราก็ต้องฉีดช่วงปีเป็นไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนูมะเขือพวงเล็กจนหางแย้ไหมลูกเล็กเท่าไข่เป็ดไข่ไก่ฉีดไปเรื่อยๆยันลูกโตครับ เพราะว่าไอตัวแคลเซียมเนี่ยจะช่วยเรื่องผนังการเบ่งลูกลดการหลุดร่วง และก็รสชาติจะดีเนื้อจะแน่น ผมหวังว่าท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ จะรู้คุณสมบัติว่าการให้แคลเซียมทางดินควรให้ระยะไหนอ่าปริมาณเท่าไหร่ ส่วนการให้แคลเซียมโบรอนทางใบควรจะให้ระยะไหน ช่วงเปิดตาดอกขึ้นไปจนติดลูกลูกเล็กลูกโตเลยนะครับ ส่วนแคลเซียมเนี่ยให้ใบที่สองนะครับให้ใบที่สองใช้ระยะเวลาในการดูดเป็นเดือน แล้วให้ไปเรื่อยจนลูกขนาดหนึ่งกิโลก็หยุดนะครับ ผมอยากให้กดแชร์กดไลค์กดติดตามสำหรับคนทำเกษตร คนบ้าเกษตรเหมือนผม คนทำเกษตรต้องไม่ขาดทุนทำเกษตรยังไงต้องมีกำไรนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามอยากให้มีผู้ติดตามทะลุหนึ่งแสนช่วยหน่อยนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ